เรื่องที่เราพูดเรื่องเทวดาเนี่ยมันมีเหตุนะ คือเขามาฟ้อง ฉันไม่ใช่เป็นศาลนะ ก็คนบางคนเนี่ยทำอะไรโดยรู้เท่าไม่ถึงการ บางบางเรื่องเทวดาเขาก็อยู่ของเขาอย่าเป็นสุขดี ในเคหสถานเรือนโรงบ้าง เรียกว่าตามสถานที่ตามป่าตามเขาตามสถานที่ต่างๆเขาก็อยู่ของเขาเป็นสุขของเขามาก่อน แล้วบางคนก็อาจจะไปเอาสิ่งอะไรที่เป็น ของครูบาอาจารย์บางสิ่งบางอย่าง ไปเอาไปไว้เอาไป ทำให้เขาต้องเดือดร้อนอยู่ลำบาก อย่างนี้ก็มี บางคนนะ นั้น ไอ้สิ่งที่จะทำอะไรก็ตามทั้งคนที่ เรียกมันมันเป็นอย่างนี้เอาตรงๆเลยดีกว่า คือที่วัด เขาโดน พายุถล่ม แถวบ้านไร่ เทวดาแกโมโห เขาไม่ชอบ ทำอะไรก็ทำ แต่ว่า ไอ้ทำ เรื่องศาสนาก็ทำไป แต่อะไรที่ก้าวล่วงเกินไปไม่ว่าไปยุ่งกับสถานที่ของเขาอยู่ของเขาเป็นสุขมาก่อนแล้วทำอะไรเกินกว่าเหตุไปหน่อย เขาก็ไม่ชอบเขาเดือดร้อน อย่างนี้เป็นต้น เขาก็โมโหขึ้นมาสิ อย่างนั้นนะ นั้น ใครรู้ตัวก็ไปขอเขามาลาโทษเขานะ คนไปร่วมกับเขาไปขอเขาด้วยเพราะว่าเราไม่อาจจะไม่ได้เป็นคนรู้เป็นคนเห็นแต่ว่าเราก็ไปอยู่ในสถานที่ ในที่ที่นั่นกับเขาไปด้วยนะ ไปขอเข้ามากับเขาซะหน่อย หาธูปหาดอกไม้ธูปเทียนไปบอกเขาซะ เราไม่ได้ตั้งใจและเราขอเข้ามาก็ไปบอกซะ ก็เลยต้องคุยกันว่า อย่าไปอวดเก่งกับผี ไม่ว่าที่ไหน นี่เราจะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านทั้งหลายที่ท่านมี สิ่งที่เป็น เครื่องปกป้องสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงได้ก็ตามทีแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ในทุกเรื่องได้โดยที่เราไม่มอง ผู้ที่เขาอยู่เขาจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน อุปมาเหมือนว่าเธอไป ไปไปที่ทำงานของเธออย่างเนี้ย อยู่ๆอยู่ๆเธอก็วางระเบิดเลย วางระเบิดคือเปลือกกล้วย เหวี่ยงเปลือกกล้วยเอาไว้ตรงนั้นเหวี่ยงเปลือกกล้วยกินแล้วก็วางทิ้งไว้ตรงนั้นกะว่าเอาไว้คนเลวมันล้ม ไอ้คนเลวมันเสือกไม่ล้มไอ้คนดีมันล้มล่ะ สมมติอย่างนั้น นั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องมีเมตตาคือเราต้องไปไหนก็มีจิตสัมมาคารวะอ่อนน้อมเข้าไว้ไม่ว่าที่ไหนนะบ้านของเธอก็เหมือนกัน เราจะทำอะไรกับที่บ้านเราต้องขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะครับหนูจะทำสิ่งนั้นหนูจะทำสิ่งนี้นะสิ่งนี้เป็นมงคลด้วยกันนะให้ท่านมีความสุขอยู่เป็นสุขด้วยกันนะครับนะคะแล้วก็ว่าไปทีนะ เราก็ต้องจุดธูปบอก มันเป็นการให้เกียรติให้ความเคารพต่อผู้ที่มีความดียิ่งกว่าเราเราจะไปตีตัวเสมอท่านไม่ได้ ไปลบหลู่คุณของท่านก็ไม่ได้ ว่าของของเราครูบาอาจารย์ของเราวิเศษกว่าดีกว่า เทวดงเทวดายังไงก็สู้ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น คือเรื่องความคิดตึกนึกอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีเราเป็นลูกหลานหลวงพ่อ เราก็จะทำให้เสื่อมเสีย สถาบัน เรามีสถาบันนะ อ่า ใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้เด็กๆใกล้ๆใช่ไหมล่ะสถาบันเราใหญ่เพราะว่าหลวงพ่อเป็นที่รัก ของเหล่าเทวดาทั้งหลาย เราจะเอาท่านมาอ้างเอาท่านองค์ไหนมาอ้างแล้วเราจะทำอะไรโดยไม่ได้คิดถึงความรู้สึกนึกคิดของท่านเหล่าๆนั้นไม่ได้ มันคนละเรื่อง เราต้องมองก่อน มองท่านก่อนว่า ยินดีหรือเปล่า เออต้องการสิ่งนั้นไหมมันเหมาะไหมถึงยังไงเราก็ต้องคิดก่อนว่าบางอย่างมันไม่เหมาะแน่ว่าถึงเราไม่ต้องถามแล้วเราก็ต้องคิดเองว่ามันไม่เหมาะว่ามันไม่ดีกว่า อืม มันไม่จำมันอย่าไปทำอย่างนี้ดีกว่าว่ามันเกินไปว่าอย่างนี้เป็นต้นคือเราต้องรู้จักคิดบ้าง รู้จักเพลาๆใน ตัวเราบ้างว่าบางเรื่องจะทำอะไรก็ลองตึกนึกพิจารณาให้ดีสักหน่อยนะ อันนี้เราพูด เผื่อว่า ใครสักคนจะไปเผลอทำอะไรพลาดแต่ไหนๆก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้พอให้มันเป็นต้น เราก็เลยชวนเธอทุกคนขอเข้ามาเทวดาไปสักทีเดียวเลย ว่างั้น เลยต้องไปบอกท่านว่าท่านมานะ ท่านอยู่ที่ไหนก็มานะ คนเหล่าเหล่านี้เขาตั้งใจ เนี่ยเอามาตั้งใจบูชาความดีกันเนี่ยถ้าเขาทำอะไรผิดอะไรพลาดเนี่ยท่านเมตตาอดโทษให้พวกเขาหน่อยนะ นี่ฉันยังไม่ได้เก็บสตังค์นะเนี่ย ไม่ต้องเอามาพูดเล่น ไม่ได้รับจ้างเป็นนายหน้า